สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับพี่ป๊อกแป๊กอีกเช่นเคยเด็กๆจะได้ฟังนิทานที่แสนสนุกอีกแล้วครับวันนี้พี่ป๊อกแป๊กนำนิทานเรื่องลิงกับจระเข้มาฝากเด็กๆด้วยเด็กๆอยากฟังนิทานกันหรือยังถ้าอย่างนั้นเราไปฟังนิทานกันเลยไปเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลภายใต้ท้องทะเลนั้นมีจระเข้แก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันออกล่าสัตว์ไม่ได้แล้วเพราะมันอ่อนแรงและแก่เกินไป วันหนึ่งมันหิวมากมันเลยคิดกับตัวเองว่า มันยากมากที่จะออกล่าเหยื่อเราหิวมากเราต้องพยายามจับปลาในทะเลนี้ให้ได้ เมื่อมันพยายามจับปลาปลาก็หลุดมือมันไปมันจับปลาไม่ได้เพราะเหนื่อยและสิ้นหวังมันเลยตัดสินใจพักใต้ต้นไม้ที่ข้างทะเลแต่ทันใดนั้นมีลิงตัวหนึ่งกำลังกินกล้วยอยู่บนต้นไม้จระเข้เห็นลิงจึงถามเจ้าลิงว่า เจ้าลิงเอ้ยนายกินอะไรอยู่ขอฉันกินด้วยได้หรือเปล่าฉันน่ะหิวมากๆเลยฉันขอกินด้วยหน่อยได้ไหม
มันคือกล้วยนะ มันหวานมากเลย เอาไปกินซะสิ
ใช่แล้วพวกมันหวานมากๆเลยขอบคุณนะที่ช่วยฉันฉันหิวมากๆและนายก็ช่วยฉันไว้นายใจดีฉันซาบซึ้งที่ฉันจะได้มีเพื่อนอย่างนายนะ
ได้สิ ได้เลย เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่นา ฉันอยู่บนต้นไม้ ตอนไหนที่นายหิว ก็มาที่นี่ก็แล้วกัน ฉันจะเอากล้วยให้นายกินเลย
หลังจากนั้นทุกๆวันจระเข้จะมาที่ต้นไม้เพื่อรอให้ลิงแบ่งกล้วย ให้กับเขาพวกเขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานตลอดเวลาและเป็นเพื่อนสนิทกันบางทีจระเข้ก็จะมาเล่นบนบกกับเจ้าลิงบางทีเจ้าลิงก็ลงไปเล่นในทะเลกับเจ้าจระเข้ ฟังนะเพื่อนฉันอยากให้เมียได้ชิมกล้วย เอาให้ฉันหน่อยได้ไหมขอละฉันจะเอากลับบ้านไปฝากเมียฉัน
ได้สิ ฉันจะไปเก็บให้ เราไปกันเถอะ
ลิงเก็บกล้วยให้จระเข้ไปจระเข้นำกล้วยไปให้เมียของเขาที่ใต้ท้องทะเลลึกที่รักอยู่ไหน ดูสิว่าผมได้อะไรมาให้คุณกล้วยหวานๆลิงเพื่อนรักฝากมาให้กับคุณด้วย
ว้าว กล้วยพวกนี้หวานมาก แต่ที่รักเราจะรอดได้อย่างไร ถ้ากินแต่กล้วย คิดสิ ถ้าลิงตัวนี้กินกล้วยทุกวันแบบนี้ เนื้อของเขาจะหวานมากขนาดไหน เนื้อของเขาต้องหวานมากแน่ๆเลย
อ๋อ ใช่ใช่ มันอร่อยมากๆเลย เขากินกล้วยอิ่มมาก และแบ่งให้ผมด้วย
ฉันคิดว่าหัวใจของเขาจะหวานแค่ไหนนะ ฉันก็ไม่ได้กินเนื้อมานานแค่ไหนแล้วนะ ไปเอาหัวใจของเขามาให้ฉันได้ไหม ได้หรือเปล่าล่ะ
พอได้ยินแบบนั้นแล้ว จระเข้ก็คิดแล้วคิดอีก และบอกเมียว่า ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง ลิงตัวนั้นเป็นเพื่อนผม ผมหักหลังเขาไม่ได้ ถ้าผมเอาหัวใจของเขามาให้คุณ เขาก็ต้องตายนะสิ เขาหาอาหารให้ผมตอนผมหิว คุณจะให้ผมฆ่าเขาได้อย่างไรกัน
ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันอยากได้หัวใจของลิง ไม่งั้นฉันจะฆ่าตัวตาย
หลังจากนั้นจระเข้ที่น่าสงสารก็หมดทางเลือก เขาจึงไปหาลิงและบอกให้ลิงยอมกลับไปกับเขาเพื่อไปหาภรรยาของเขาโดยดี เจ้าลิงเพื่อนยาก เมียฉันมีความสุขมากที่ได้กินกล้วยของนาย เธอเลยเรียกนายน่ะไปเลี้ยงอาหารที่บ้านมื้อเที่ยงนี้ ไปเถอะ ไปบ้านฉัน ไปด้วยกันนะ
ว้าวว้าวว้าวเขาใจดีจริงๆเลย ไปกันเถอะ
ลิงยอมไปกับจระเข้และพวกเขาเริ่มออกเดินทาง พวกเขาออกเดินทางไปอย่างมีความสุข เขาออกเดินทางไป ลิงก็เริ่มรู้สึกอยากถามเจ้าจระเข้
นี่เพื่อน แล้วเมียนายจะทำอะไรให้เรากินล่ะ
นายชอบกินแครอทไหมล่ะ เมียฉันน่ะทำแครอทอบเนยอร่อยมากเลยนะ
น่ากินมากเลย มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย ฉันเริ่มหิวแล้วล่ะ เรารีบไปกันเถอะ
หลังจากที่เห็นเพื่อนมีความสุข จระเข้ก็คิดว่าเขาควรบอกความจริงกับเจ้าลิง จระเข้เริ่มสงสารเจ้าลิงเหลือเกิน เขากำลังอยากกินอาหารที่อร่อย แต่เขาไม่รู้เลยว่าเมียของจระเข้กำลังอยากจะกินหัวใจของเขาเป็นอาหารเที่ยง แล้วเขาจะทำอย่างไรดี เราต้องบอกความจริงกับเขาไหมเนาะ ลิงเพื่อนยาก ฉันมีเรื่องที่จะบอกนาย เมียฉันน่ะอยากจะกินหัวใจของนาย ให้อภัยฉันด้วยนะ ถ้าเธอไม่ได้กินหัวใจของนายแล้วก็ เธอจะฆ่าตัวตาย ทันทีที่ลิงได้ยินแบบนั้น เขาก็เริ่มคิดถึงแผนอะไรใหม่ๆขึ้น เจ้าลิงฉลาดมากๆ จึงพูดขึ้นว่า
โอ้ อย่างนั้นน่ะเหรอ ได้สิ เพื่อน ทำไมนายไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ล่ะ ลิงอย่างเราจะเก็บหัวใจเอาไว้บนต้นไม้ เรากลับไปที่ต้นไม้เพื่อไปเอาหัวใจกันเถอะ นายพาเรากลับไปที่ต้นไม้นั้นหน่อยสิ
โอ้ ฉันนี่มันโง่จริงๆ เราต้องกลับไปอีกแล้ว โอเค กลับไปเอาหัวใจของนายกัน ถ้าเรากลับไปบ้าน มือเปล่าแล้วก็ ฉันไม่อยากคิดเลย เมียฉันจะได้กินหัวใจฉันแทนแน่ๆแล้ว จระเข้เอาลิงขึ้นหลังทันทีเพื่อไปที่ต้นไม้นั้น เมื่อถึงฝั่ง เขารีบกระโดดออกจากหลังจระเข้แล้วรีบปีนขึ้นบนต้นไม้ แล้วเขาก็บอกกับจระเข้ว่า
จระเข้โง่ ฉันจะเก็บหัวใจไว้บนต้นไม้ได้อย่างไร ฉันจะมีชีวิตได้ยังไงล่ะ ฉันช่วยนาย เป็นเพื่อนนาย ให้อาหารแก่นาย แต่นายกลับมาหักหลังฉันน่ะ นายคือสัตว์ทรยศ นายจะไม่ได้ทั้งหัวใจของฉัน และกล้วยของฉันอีกต่อไปเลย
ลิงใช้ความฉลาดของเขาในการเอาตัวรอดจากจระเข้มาได้ ด้วยความโลภของเจ้าจระเข้เขาต้องเสียทั้งเพื่อนและกล้วยไป เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เรื่องนี้สอนอะไรกับเด็กๆบ้างครับ โอเคครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าในเวลาที่เรายากลำบากและตกอยู่ในอันตราย เราอย่าได้กลัวไป เราจะต้องใช้สมองของเราหาทางออกเหมือนกับเจ้าลิง และไม่ว่าสถานการณ์ไหน เราจะหักหลังเพื่อนของเราไม่ได้เลย เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว เราอาจจะเหมือนกับจระเข้ตัวนั้นก็ได้สำหรับวันนี้พี่ป๊อกแป๊กต้องขอลาเด็กๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับเด็กๆ บ๊ายบายครับ